ไอ้7ลูกที่จะถวายพระ1ลูกคือเริ่มมีกลิ่นแล้วอีก2ลูกก็เหมือนจะมีกลิ่นแล้วเคาะก็ ปอก หลวมๆแล้วสงสัยต้องปอกก่อนแล้วล่ะไม่งั้น พระจากทุเรียนจะได้ฉันปลาร้าแทนละ นี่เอาก่อนเลยนะคะ เอาก่อนเลย ปอกไม่เป็นนะแต่ด้วยใจรักดูเขาปอก <laughs> ดูเขาปอก กรีดตาม นี่นะ กรีด ตัดหัวก่อนนะ ตัดหัวก่อนเลยนะ ตัดหัวแล้วนะคะ นะคะ ดูทรงก่อนนะคะ ทรงก่อนนะคะ ดูทรงก่อนนะคะเหงื่อหยดเหงื่อย้อยเลยนะคะ เหงื่อหยดเหงื่อย้อยเลยนะคะนี่ค่ะ ถ้าเวลามันสุกมันจะปอกมันจะแกะง่ายหน่อยมันจะแกะง่ายหน่อยนี่ แหกนี้เลยนะ แล้วก็ กลิ่นมาละกลิ่นมาละ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมาแล้วเอาแกะเอาก่อน นี่มาแล้วมาแล้ว น่าจะปอกง่ายนะ น่าจะแกะได้อยู่นะอึ๊บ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  นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ กำลังอร่อยเลยกำลังกินเลย กำลังกินเลยค่ะ กำลังกินเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะพูเต็มเต็มค่ะ พูเต็มเต็มค่ะ นี่นะคะ หนึ่งพลู อยู่ตรงนี้หนึ่งพลู นี่ค่ะนี่ค่ะ สองพลู ดูนะคะดูนะคะ นี่นะคะ ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ เฮ้ย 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 ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว จะให้สวยจะสวยไหมเนี่ย จะให้สวยจะสวยไหมเนี่ย ออกมาข้างละซีกอ่ะ อ่ะ อ่ะข้างละซีกค่ะ นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะอีกซีกก็อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ มาต่อกัน เยอะภูละดูสิ ภูที่สี่ ภูที่สี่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  ว้าว นี่นี่ นี่ ก็เปลือกก็ไม่ได้หนานะถือว่าใช้ได้ นี่ภูที่สี่แต่คนแกะไม่เป็นนะคะมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปหน่อยนะคะ นี่นะคะแต่คือกำลังกินเลย นี่คือกำลังกินเลยเนี่ย แต่คือปอกไม่ค่อยเป็นก็เลยจะไม่ค่อยสวยหน่อย แล้วก็ พลูที่ห้า มีไหมมี พลูที่ห้า นี่ โอ้โหใหญ่ด้วยภูนี้ <laughs> ภูนี้ใหญ่ด้วย เห็นใน YouTube อย่างนี้เขา30 บาทนะ <laughs> 20-30นะ โอเค สวยงาม <laughs> สวยงาม แกะออกมาแล้วเป็นอย่างนี้หน่อย ได้เหงื่อหยดเหงื่อย้อย <laughs> ตอนนี้สุกไปแล้วหนึ่งลูกแล้วมีกลิ่นอีกแล้วสองลูก แล้วจะอยู่รออีก2 วันไหวไหมนะเนี่ยตอนนี้ได้แล้วเลยเนี่ยได้แล้วเลยต้องกินแล้วเนี่ย กินแล้วหนึ่งลูกอะ หวานหอมมาก ได้กลิ่นละเมื่อกี้ เม็ดรีบมากอร่อยหวานมันอร่อยมากๆอันนี้ นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะเอาวางก่อน <laughs> นี่แตกถ่ายนะ